เคลื่อนไหวการเลือกตั้งที่จะมาถึงในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ หลายพรรคการเมืองก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะไปหาเสียงเรียกคะแนนจากประชาชน อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะครับ โดย สาม พรรคการเมืองได้ลงพื้นที่เมื่อวานนี้นะครับ เพื่อที่จะหาเสียงกับพี่น้องประชาชนทั้งพรรคภูมิใจไทย พรรคก้าวอิสระ และพรรคเพื่อไทย พร้อมที่จะสู้ศึกเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ นางวัฒนาทองสุขผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่ ห้า จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่แตงเสมิงกัลยาณิวัฒนาและอำเภอแม่ริม พรรคภูมิใจไทย แถลงความพร้อมสู้ศึกเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ ชูสโลแกนพรรคพูดแล้วทำ พร้อมตอบโจทย์ แปด ประเด็นร้อนในพื้นที่ ตั้งแต่ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก หนี้สินธกส ไปจนถึงปมที่ดินทำกินทับซ้อนป่า ย้ำจุดยืนคนพื้นที่เพื่อคนพื้นที่โดยเปิดเผยถึงเหตุผลการลงสมัครว่ามาจากการทำงานคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดทั้งในภาคการท่องเที่ยวและชุมชน โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเขต ห้า ต้องการผู้แทนที่เข้าใจปัญหาคนบนดอยคนริมน้ำและคนทำกิน พรรคภูมิใจไทยคือคำตอบเพราะให้อิสระสสทำงานกับพื้นที่จริงครับ
ด้านพรรคก้าวอิสระนำโดยนางสาวกชพรเวโรจน์หัวหน้าพรรคลงพื้นที่พบปะชาวเชียงใหม่ประกาศความพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งชูสโลแกนกาเราไม่มีจนจิตอาสาพัฒนาประเทศและเปิดตัวนโยบายหลักมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตและ Transform Thailand ก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงปลุกพลังชาวเชียงใหม่ก้าวออกมาสร้างปรากฏการณ์พร้อมเปิดเผยระหว่างการลงพื้นที่ว่าพรรคก้าวอิสระมีความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและลดความขัดแย้งในสังคม
ไปดูอีกหนึ่งพรรคนะครับที่ลานหน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ และนายสุริยะจุงรุ่งเรืองกิจครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้นำผู้สมัครสสเชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทยทั้ง สิบ เขต ร่วมเวทีปราศัยใหญ่ชูนโยบายใหม่คนไทยไร้จน เน้นย้ำนโยบายเดินหน้าแก้หนี้ให้ประชาชน โดยเฉพาะหนี้นอกระบบเช่นวงเงินสินเชื่อรายละ ห้าหมื่น บาท เพื่อปิดหนี้นอกระบบ ใครเป็นหนี้เสีย สองแสน บาท จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองหมื่น บาท ปลดหนี้ทันที พักหนี้เกษตรกรไม่เกินรายละ ห้าแสน บาท เป็นเวลา สาม ปี และก็ยังมีนโยบายปราบสแกมเมอร์ปกป้องเงินคนไทย จะเพิ่มโทษยึดทรัพย์ตั้งกองทุนเพื่อคืนเงินให้แก่ผู้เหยื่อผู้เสียหาย
ในส่วนของภาคเหนือพร้อมเดินหน้าโครงการสนามบินล้านนาเส้นทางคมนาคมขนส่งรถไฟฟ้านโยบาย เอส เอ็ม อี จะสร้างเศรษฐกิจใหม่เพิ่มสัดส่วนการจัดซื้อจัดจ้างจากภาครัฐด้านการศึกษาเรียนได้งบจบได้งานปีละหนึ่งล้านซึ่งครั้งนี้มีนายณัฐวุฒิใสเกื้อผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยก็ได้ขึ้นปราศัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับก็เป็นความเข้มข้นถึงเรื่องของการหาเสียง